ผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อ่ะห้าสี่
โอเค
ขอโทษพี่ เพียง
โอเคโอเค
พร้อมนะคะ อ่ะสองหนุ่มตอนนี้ซีรีส์เราเป็นยังไงบ้างตอนนี้แนะนำตัวก่อน
<laughs> สวัสดีครับผมพีนะครับจากค่ายก้าวหน้าโปรดักชันนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงนำจากซีรีส์ไอโนคิเซสึฤดูกาลแห่งรักครับผม
ครับสวัสดีครับผมป้านจิรโชตินะครับก็เป็นนักแสดงนำจากซีรีส์ไอโนะคิเซสึฤดูกาลแห่งรักครับผม
เป็นไงคะตอนนี้ซีรีส์เรา
ก็จริงๆซีรีส์ของพวกเรานะฮะก็บินไปถ่ายกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ100%เลยนะฮะก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของไทยนะครับที่บินไปถ่ายที่ต่างประเทศ 100%เลยแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะ launch ออกมานะครับ release ก็ประมาณเดือนพฤษภาครับวันที่ 11 พฤษภาคมทาง
สภาครับ
Viu Application นะฮะแล้วก็โปรเจกต์นี้นะครับผมเป็นซีรีส์ I Know Kisetsu เนี่ยมาจาก Viu Original Project ด้วยนะครับผมใช่
ใช่ครับก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เราก็ตั้งใจทำกันมากๆครับผม
ใช่ครับ ซึ่ง
สวยมากแน่นอน
ภาพสวยมากแน่นอนนะผม confirm จริงๆแล้วไอโนคิเซสึนะครับเป็นภาคต่อนะครับจากซีรีส์เรื่องคิเซกิฤดูปาฏิหาริย์นะครับซึ่ง on air ไปแล้วทาง Viu Application เช่นกันนะครับสามารถไปชมกันย้อนหลังได้นะครับก็เป็นภาคต่อนะภาคแรกก็เป็นเหมือนกับการที่เราได้มาเจอกับเพื่อนๆนะครับผมอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับเป็นตัวละครที่อยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็เหมือนเพื่อนๆแบบจับพลัดจับผลูมาอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับแต่ภาคนี้ก็คือเหมือนตัวละครมันโตขึ้นนะฮะแล้วก็ มีเกี่ยวกับความรักที่มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับใน feeling หน้าหนาว
ใช่เรา ใช่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกิดเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ใช่ ครับผม ภาคแรกนะฮะคิเซกินะครับถ่ายที่โตเกียวนะครับส่วนภาคที่2นะฮะถ่ายที่เมืองชิมาเนะนะฮะเชื่อว่าทุกคนน่าจะไม่รู้จักนะอาจจะแบบไม่เคยได้ยินเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนติดตามนะฮะเป็นเมืองที่แบบ unseen มากๆครับผม
ใช่ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนรอ on air
ใช่ครับรอ on air อย่างเดียวครับผม
เป็นไงบรรยากาศมันสนุกสนานเหมือนเดิม
สนุกมากครับแล้วก็ด้วยความที่พอเราถ่ายในช่วงหน้าหนาวมันก็มี vibe ที่ความรู้สึก feeling เนาะตอนที่เราถ่ายเนี่ยมันคือจริงๆแล้ว พอสภาพอากาศมันช่วยทำให้แบบว่าหัวใจมันแบบว่าอบอุ่นมากยิ่งขึ้นใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นที่ทุกคนจะได้ชมกันเนี่ยก็ผมเชื่อว่าทุกคนแบบน่าชอบแน่นอนผมมั่นใจ100%ครับว้าว ผมมั่นใจนะฮะซีรีส์ผมซีรีส์นะดังแน่นอนครับดังแน่นอน
อ่ะ
ครับ
บรรยากาศก็คือสวยงามเหมือนเดิม
ใช่ครับผมรอติดตามได้เลยครับภาพสวยแน่นอน
ใช่
100%ครับ
ใช่ป่ะเมื่อกี้ตอบเมื่อกี้เนี่ย
ครับ สนุกแน่นอนครับสนุกแน่นอนผมมั่นใจ
สนุกแน่นอนครับเพราะคนจะได้แบบเจอกับหิมะด้วยแล้วก็แบบความรักที่เข้มข้นมากขึ้นฝากทุกคนนะฮะ
ผมมั่นใจว่าถ้าใครดูนะฮะอยากไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นแน่นอนครับแล้วก็ ผมบอกได้เลยนะฮะว่า พริกนะฮะเกินล้านเม็ดครับผมแซบแน่นอนผมมั่นใจเลยเดี๋ยวรอภาพปล่อยออกมาครับผมมั่นใจว่าแบบแซบไม่แพ้เรื่องอื่นแน่นอนครับมั่นใจมั่นใจคู่ผมด้วย
พริก เกินล้านเมตร
มีแบบฉบับ uncut ไหมคะ
ครับผม
มีครับผมแนะนำนะฮะว่าให้สมัคร uncut ดูพรีเมียมนะครับเพราะว่า
พรีเมียม ครับผม
บอกได้เลยว่าโหย สุดยอดอะจริงๆครับคือเอาง่ายๆคือ
เอา spoil นิดนึงได้ไหมมันถึงขั้นไหนยังไง
แก้ผ้า100%หมดเลยครับ
เอาอันนี้พูดได้ใช่ไหม
พูดได้ครับพูดได้
แค่500%ครับผม
เดี๋ยวพี่ไปซื้อแป๊บนึงนะ เออก็คือ
ขายแรงมาก
ก็คือจะได้ติดตามในพฤษภานี้
ครับผม
ครับ
วันที่ 11 พฤษภาครับได้รับชมกันแน่นอน
ใช่ทุก
ทางแอปพลิเคชัน Viu
ครับผมทุกเวลา2 ทุ่มนะครับของวันอาทิตย์ครับ
ครับ
นอกจากนี้จะได้ติดตามเราทางไหนได้บ้าง
ครับก็สามารถติดตามพวกเรา 2 คนจริงๆมีเพื่อนอีก 2 คนด้วยนะครับก็ได้ที่Instagram นะฮะก้าวหน้าโปรดักชันนะครับผมแล้วก็YouTube
ครับ
นะครับก้าวหน้า Channel นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ